สวัสดีครับ พากย์ส่อหร่อมาแล้ว มาแล้วอาวมาแล้วอาวบ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮานี่ล่ะสู้ต่อไปบ้านเฮามันแรงวันนี้จะพามาดูความเคลื่อนไหวของศึก one หนึ่งเจ็ดสอง ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองห้าหกแปด นี้ ซึ่งเป็นไฟท์ที่ใหญ่มาก ซึ่งประกอบไปด้วยคู่มวยระดับแชมป์ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์เล็กจะป้องกันแชมป์กับนาบิล ซึ่งเป็นการรีแมตช์ในครั้งที่สองที่จะเจอกัน ซึ่งคาดว่าคู่นี้เดือดแน่นอน และรถถังกับทาเครุ ซึ่งจะเจอกันในกติกาคิกบ็อกซิ่ง ซึ่งแฟนมวยญี่ปุ่นกำลังตั้งตารอคอยอยู่ และคู่ที่สามคาดว่าน่าจะเป็นตะวันฉายป้องกันกับมารัตกิกอเลียน โอ้ยพี่น้อง แค่สามคู่ที่คาดว่าที่ชกกันนี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นแล้วซ้ำนี่ก็ได้โอ้สุดยอดทั้งนั้นเลย นี่ไว้ระดับจอมยุทธแล้วพี่น้องเอ้ยสุดยอดของเมืองไทยเราเออโอ้ยไฟนี่แหม่ก็เป็นตะเบิงแต่พี่น้องเออซึ่งตอนนี้ได้ข่าวแว่วๆว่าตะวันฉายเดินทางไปญี่ปุ่นแล้ว คาดว่าอาจจะไปเป็นการแถลงข่าวร่วมกับทางฝั่งญี่ปุ่น ซึ่งข่าวยังไม่มีออกมาอย่างแน่ชัด แต่คาดว่าตะวันฉายน่าจะได้ร่วมศึก one หนึ่งเจ็ดสองที่ญี่ปุ่น ถ้าสามคู่นี่จัดอยู่ญี่ปุ่นอีหลีพี่น้องเอ้ยสนามแตกแน่นอนเออโอ้ยมวยไทยนี่ดังแน่นอนเลย คนญี่ปุ่นก็มากหลายเติบอยู่เด้เห็นบ่ซุปเปอร์เล็กกับทาเครุนี่กำไรล้นๆเลยพี่น้องเอ้ยงานนี่บอสจ้าตีนี่เอาสอบไปใส่บ่อ้าวเงินแม่ <laughs> ก่อนจะถึงศึก one หนึ่งเจ็ดสองวันนี้เรามาดูความพร้อมของนักชกก่อน และมาดูว่าแฟนมวยทั่วโลกคิดเห็นอย่างไร เรามาฟังคอมเมนต์จากแฟนมวยทั่วโลกระหว่างคู่นาบิลจะซัดกับซุปเปอร์เล็กในไฟท์ที่สองล้างตากัน และมีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันอีกต่างหาก มาดูความคิดเห็นจากแฟนมวยทั่วโลก ท่านแรกกล่าวว่าใครรอแมตช์คู่นี้อยู่บ้างมาทางนี้ ท่านต่อมาบอกว่าเป็นการพบกันระหว่างซุปเปอร์เล็กและซุปเปอร์ยาวภาคสอง <laughs> ว้ายซุปเปอร์ยาววันนี้ว่าคือแต่พี่น้องบ่แม่นตลกเด้ซุปเปอร์ยาววันนี้ <laughs> ว้ายเจอมัดเข้าไปจังๆนี่เดี๋ยวก็รู้อ้าวเดี๋ยวก็รู้ท่านต่อมาบอกว่าซุปเปอร์เล็กยังคงอยู่ในอีกระดับหนึ่งโอ้ยมันก็เมียนดอกอ้าวตะกี้แต่ตอนนี้จะว่าหูดอกจักไผเป็นไผลาวเอ้ยนี่โค้ก็วางทีละที่แรกเออเห็นเอาลงไปคุยกับเพื่อนหมุนตัวนี้ <laughs> ขอบคุณมากสำหรับการรีแมตช์ครั้งที่สองถ้าซุปเปอร์เล็กจับทางได้ ทุกอย่างก็จบโว้ย แฟนซุปเปอร์เล็กตัวนี้ครับผมมาอีกแล้ว คาริโลเดินเข้าไปหาเขาทื่อๆเหมือนมองไม่เห็นนาบิล แต่ตอนนี้เขาคงมองเห็นเรียบร้อยแล้ว โอ้ <laughs> แม่นอยู่ดอกอ้าวย่างเข้าไปปานเขาบ่มีตีนบ่มีมือเนาะเออโอ้ยการคว้าดอกนั้นยังจำได้ติดตาอยู่เด้อ้าวท่านต่อมากล่าวว่านาบิลพัฒนาฝีมือขึ้นมามากอันนี้ผมภูมิใจในตัวเขามากโอ้แม่นอยู่ดอกอ้าวเออแข็งแกร่งขึ้นเนาะเออมัดอาวุธครบหลากหลายอยู่แล้วความแข็งแกร่งนี่บ่คือตอนเขามาวันใหม่ๆนี่พี่น้องท่านต่อมากล่าวว่าเป็นไฟที่ใหญ่มากตอนนี้แทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้วและจะดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นในไฟนี้โอ้ ท่านต่อมากล่าวว่าซุปเปอร์เล็กคือแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ตัวจริงว่าซั่นโอ้ยแม่นอยู่ดอกเอาซุปเปอร์เล็กก็อันตรายอยู่แล้วล่ะเอองานนี้บ่ขากับหัวละงานนี้ไผจะไปก่อนกันละเอาเอ้ยสำหรับคาริโลนั้นนั่นคือทั้งหมดที่เขามีเขาพ่ายแพ้ต่อนาบิลแต่สำหรับซุปเปอร์เล็กแล้วเขาดีเกินไปที่จะนึกถึงแค่ความสูงของนาบิลซุปเปอร์เล็กว่าสูงกับพ่ย่านดอกอ้าวสูงกว่านี้ก็เตะกว่างอยมาแล้วว่าซั่นเอ้ยขึ้นอยู่กับว่าเราจะพูดถึงใครสำหรับซุปเปอร์เล็กแล้วดีกว่าแน่นอนท่านต่อมากล่าวว่า ฉันอยากบอกว่าเมื่อนิโคต่อสู้กับนาบิลนั้นความสูงช่างแตกต่างกันมากแต่เมื่อเทียบกับซุปเปอร์เล็กแล้วนั่นมันยิ่งกว่าอีกนะเพราะว่า นิโคนั้นสูงกว่าซุปเปอร์เล็กมากเลยแต่ฉันคิดว่าคราวนี้ไม่รู้ว่าใครจะชนะกันแน่ท่านต่อมากล่าวว่าหลังจากที่นาบิลแพ้ครั้งแรกมาเขาก็ชนะมาได้ทั้งซ้ายและขวาคาดว่าไฟนี้จะแตกต่างออกไปท่านต่อมาบอกว่า นาบิลแพ้มาสองปีแล้วในไฟแรกแต่ตอนนี้นาบิลพัฒนาฝีมือขึ้นมากและไฟนี้เขาจะสามารถชนะได้อย่างแน่นอนโอ้ย แม่นบ่ล่ะอ้าวฮอดตอนมากก็สิบ่ย่านคือเอาบ่มวยเคยแพ้เนาะสิเก่งๆเนี่ยอยู่ได้เอาท่านต่อมากล่าวว่าสิ่งสำคัญในวันนั้นใครจะสามารถใช้อาวุธได้ดีกว่ากันแค่นั้นเองหลังจากเขาแพ้มาในครั้งแรกเขาก็พัฒนาขึ้นและการเอาชนะนิโคเขาก็ใช้อาวุธได้ดีขึ้นเมื่อนิโคเดินเข้าหาเมื่อไฟที่จะเจอกับซุปเปอร์เล็กนี้แทบอดใจรอไม่ไหวแล้วฉันอยากรู้จริงๆว่าซุปเปอร์เล็กจะใช้วิธีไหนเอาชนะนาบิลได้ท่านต่อมากล่าวว่าแนะนำให้ต่อยลำตัวนาบิลและก็เตะขาเป็นระยะระยะยืนอยู่ให้ห่างอย่าอยู่ในระยะหมัดเพราะว่าการต่อยหน้านั้นจะทำให้ต่อยไม่ถึงและก็จะโดนนาบิลถลุงอีกต่างหากเพราะว่าความยาวของเขานั่นเองท่านต่อมากล่าวว่าประสบการณ์เป็นสิ่งสำคัญจริงๆก็มาดีครับทีมซุปเปอร์เล็กวาซานพี่น้อง โอ้ของแท้ท่าน เอฟ ซี ท่านต่อมากล่าวว่าเหมือนตั๊กแตนตำข้าวโอ้ยมาหาบุลลี่หน้าวิวกูอีกแล้วผู้ใดวะเนี่ยโอ้ยเอาเอ้ยตั๊กแตนอยากเจอเขาบ่ล่ะเอาตั๊กแตนกับตั๊กแตนของแท้เด้นี่เนี่ยนอกมาหลายไฟเลยเอา ท่านต่อมากล่าวว่าการรีแมตช์ก็คงเหมือนเดิมซุปเปอร์เล็กอยู่อีกต่างระดับท่านต่อมากล่าวว่าซุปเปอร์เล็กคือไอดอลทักษะของเขานั้นคือของจริงเออนั่นก็จบไปแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับคอมเมนต์นาบิวกับซุปเปอร์เล็กคราวนี้มาฟังดูคอมเมนต์ของรถถังที่เจอกับทาเครุบ้างท่านแรกกล่าวว่าพูดตรงๆเลยนะฉันคิดว่ารถถังเก่งกว่าทาเครุอยู่ สองถึงสาม ระดับท่านต่อมากล่าวว่ารถถังแข็งแกร่งมากฉันคิดไม่ออกเลยว่าทาเครุจะชนะรถถังได้อย่างไรโอ้คนญี่ปุ่นนี่ถ่อมตัวเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ขี้โม้คือคนเขมรคนอินโดนีเซียเนาะโอ้ยพวกนั้นยกหางเจ้าของอย่างเดียวเลยโอ้ยคนญี่ปุ่นนี่ถ่อมตัวตัวนี้พี่น้องท่านต่อมาบอกว่าทาเครุมีการต่อสู้ pattern เดียวนั่นคือใช้ร่างกายและความกล้าหาญเข้าปะทะแต่ skill ในการต่อสู้ของเขานั้นฉันคิดว่าเทียบกับรถถังยังไม่ได้ท่านต่อมากล่าวว่าการต่อสู้ของเขาดูหวือหวาแต่การป้องกันตัวยังแย่อยู่ถ้าหากว่าเขาต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่มีเลเวลที่สูงขึ้นทาเครุจะไม่สามารถเอาชนะได้ ท่านต่อมากล่าวว่าทาเครุจะเป็นฝ่ายแพ้รถถังแน่นอนและรถถังจะไม่แพ้ยกเว้นเสียแต่ว่าทาเครุนั้นจะยกระดับการต่อสู้ขึ้นมาได้โอ้ยให้กำลังใจกันนะเอาเอ้ยคนประเทศเดียวกันไม่ใช่แพ้แต่แพ้จังไหนตัวเว้ยเอ้ยทอมตัวพวดนักญี่ปุ่นกันเลยเออท่านต่อมากล่าวว่าฉันชอบทาเครุในฐานะนักสู้นะ แต่ว่าเขาจะไม่สามารถเอาชนะรถถังได้ด้วยจิตวิญญาณและความกล้าหาญถ้าหากเขาพัฒนาทักษะการป้องกันให้มากขึ้นเขาจะแข็งแกร่งและเก่งขึ้นแน่นอนแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนสไตล์การชกของเขาเลยโอ้ยอ้าวเสียเขาเปลี่ยนยังไงเนาะเขาชกมาจะโดนแล้วแม่เออบู้แหลกล้านยังทีแล้วกับรถถังมันเจอกันมันค่อยมั่นพี่น้องมันค่อยถอยหลังก็เปลี่ยนไส้กันรถอ้าวงานนี้แหลกเป็นแหลกแล้วผู้ใดย่างต่ำกันอย่างเดียวแล้วเฮ้าไฟนี่นี่คือเขามาถึงจุดขีดสุดของเขาแล้วใช่ไหมดูเหมือนว่าเขาจะสู้ได้ในแบบที่เขาถนัดเท่านั้นแฟนๆญี่ปุ่นติดตามเขาเพราะว่าสไตล์การต่อสู้ของเขาแต่ว่ามันคงไม่ใช่กับแฟนๆทั่วโลกแบบนี้รถถังจะคว้าชัยชนะแน่นอนท่านต่อมากล่าวว่าผมไม่คิดว่าทาเครุจะเอาชนะรถถังได้หรือแม้แต่กับซุปเปอร์เล็กไม่ว่าเขาจะพยายามกี่ครั้งก็ตามพูดตรงๆฉันมองไม่เห็นภาพชัยชนะของทาเครุเลยเขาไม่สามารถหยุดการเตะใดๆของซุปเปอร์เล็กได้ ท่านต่อมากล่าวว่ารถถังมีอาการบาดเจ็บ และทำน้ำหนักไม่ได้ ฉันยังไม่เชื่อว่าไฟต์นี้จะเกิดขึ้นจริง จนกว่าจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ โอ้ยแม่นแล้วต้มเขาดูแล้วโอ้ยรถถังกันเลยเดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็ลดน้ำหนักบ่ได้อยู่บ่บานนี้นัดนี้เอาแท้ๆเด้อเอาเอ้ยสู้กันวัดไปเลยไผเก่งก็ไผนี่ท่านต่อมากล่าวว่ามันจะเป็นแมตช์ที่ยากลำบากของทาเครุอย่างแน่นอน เขาจะเอาชนะรถถังด้วยนิสัยชอบเดินหน้าบูแหลกลานได้หรือไม่ ฉันยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ว่าฉันก็มีความสุขนะ ที่เขาต่อสู้อย่างดุดัน แทนที่จะต่อสู้ด้วยเทคนิคและชั้นเชิง อย่างที่ทุกคนอยากให้เขาเป็น เออ มันต้องสีนะแม่เนาะให้กำลังใจกันนะแม่อ้าวเออถ้าเคลูกับบ่แม่นว่าหมูมันได้เด้เออรถถังกันย่างเขามาซุ่มซี่ซุ่มหากันรับได้กันนี่อ้าวก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของแฟนมวยทั่วโลกที่มีต่อไฟต์ที่จะเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์เล็กกับนาบิลภาคสองและก็รถถังกับทาเครุ ก็เป็นไปในหลายทิศทาง ต่างก็มองว่านาบิลชนะได้ บางคนก็บอกว่าซุปเปอร์เล็กย้ำแค้นแน่นอน ส่วนรถถังนั้น ส่วนใหญ่ชาวญี่ปุ่นมองว่าทาเครุไม่สามารถเอาชนะรถถังได้แน่ ในไฟต์ที่จะถึงนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของแฟนมวยทั่วโลก วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ